โอ้โห สวัสดีครับทุกคน วันนี้เหล่าสัตว์ทั้งหลายแหละมาเล่นน้ำทะเลกันนะครับ โอ้โห มีรถดั้มรถขุดด้วย นี่ ตรงนี้ก็รถขุดนะครับ อ้าว เจ้าช้างมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ มาอยู่กับเพื่อนๆตรงนี้ดีกว่า นี่ elephant ช้าง elephant มุดดิน ช้างมุดดินลงไป ฝังเลย อันนี้ก็ crocodile โอ้ ล้างน้ำละ ล้างน้ำ ล้างน้ำ นี่ก็ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์นะครับ นี่ก็ horse ม้า horse โอ้ ทะเลคลื่นมานะครับ ดูสิ มีรถขุด excavator ก็ตักอย่างนี้นะ นี่ Buffalo ควาย Buffalo Lion สิงโต Lion Elephant ช้าง elephant Dinosaur Triceratops Turtle เต่า Turtle โอเค bye bye.